สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ใจดีใจงาม ร่มเย็นเป็นสุข เนื้อธรรมะโดยหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช เรามาเรียนรู้อยู่ในกายเรียนรู้อยู่ในใจ อย่าสนใจคนอื่นเลยเสียเวลา ไม่นานทุกคนก็จะต้องจากกันไป เราไม่ต้องไปเพ่งโทษคนอื่นไม่ต้องไปหลงเขาไม่ต้องไปเพ่งโทษเขา เรามาฝึกของเราไป ไม่นานทุกคนก็จะต้องจากกันไปหมด ทุกคนน่าสงสารเหมือนกันหมด ฉะนั้นดูของเราเองถ้ามองคนอื่นก็มองด้วยความรู้สึกเมตตาด้วยความรู้สึกเป็นมิตรเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กัน แล้วใจเราจะร่มเย็นเป็นสุขใจเราจะค่อยๆเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆถึงวันหนึ่งธรรมะก็มาสู่ใจเรา เมื่อใจได้ธรรมะมาแล้วจะรู้ว่าเป็นของที่มีค่าที่สุด ของอื่นที่เราได้มาเพื่อที่จะเสียไปอย่างเช่นได้บ้านมาวันหนึ่งก็จะต้องเสียบ้านไป อาจจะต้องขายหรือถูกยึดไปหรือเกิดเหตุอย่างอื่นก็ได้หรือบางทีเราก็จะต้องจากไปเองด้วยการตายไปก็เสียไปให้คนอื่น มีอะไรก็เพื่อจะสูญเสียไป มีธรรมะจะได้ของดีของวิเศษติดตัวจริงๆ เป็นสมบัติที่ติดตัวจริงๆข้ามภพข้ามชาติ คนเราลงกันด้วยธาตุถ้าไม่มีคนซึ่งดีกว่าเราหรือเสมอกับเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนว่าไปคนเดียวดีกว่า เดินคนเดียวดีกว่า ถ้าไม่มีคนที่ดีเหมือนกับเราหรือดีกว่าเรา เพราะถ้าเราคบกับคนชนิดไหน เราจะกลายเป็นคนแบบนั้น ในสมัยพุทธกาลก็มีพวกพระท่านเดินจงกรมกันเป็นกลุ่มๆอยู่ในวัด พระพุทธองค์ท่านก็ชี้ให้ดูว่าภิกษุกลุ่มนั้นเดินตามพระสารีบุตรอยู่พระสารีบุตรนั้นเดินจงกรมก็มีพระกลุ่มหนึ่งเดินอยู่กับพระสารีบุตร พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าพระพวกนี้ชอบในเรื่องของปัญญาชอบการเจริญปัญญา อีกพวกหนึ่งเดินตามพระโมคคัลลานะอยู่พระพุทธองค์ก็ชี้ว่าภิกษุเหล่านี้ชอบในเรื่องของการมีฤทธิ์ พวกหนึ่งเดินตามพระอนุรุทธะท่านก็ชี้ว่าภิกษุเหล่านี้ชอบในเรื่องของทิพยจักษุชอบความอยากรู้ใครตายแล้วไปเกิดณที่ไหนอะไรอย่างนี้ พวกหนึ่งเดินตามพระเทวทัตตามหลายองค์ พระพุทธองค์ก็ชี้ว่าภิกษุเหล่านี้ปรารถนาลามก ตั้งแต่พระเทวทัตยังไม่ได้แตกกับพระพุทธเจ้า ท่านชี้เลยว่าภิกษุพวกนี้ปรารถนาลามก แล้วท่านพูดอยู่กับใคร พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุใช่ไหม ภิกษุพวกนี้ปรารถนาอะไร มาอยู่กับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนลงกันด้วยธาตุหมายถึงมีธาตุที่ดี มันก็ไปรวมกับธาตุที่ดี มีธาตุที่ชั่วก็รวมกับกลุ่มที่ชั่วชั่ว ถ้าข้ามกลุ่มกันเลยวุ่นวาย ไม่เสมอกันด้วยศีลด้วยธรรมะวุ่นวาย ท่านตรัสไว้ว่า ถ้าเราไปไหนมาไหน หาคนที่ดีกว่าเราหรือเสมอกับเราเดินคู่กับเราไม่ได้ ก็จงไปคนเดียว เราไปยึดคนอื่น ยึดสิ่งอื่นก็เพราะว่าเรายึดตัวเอง อย่างเรายึดว่านี่เป็นสามีของเรานะ ก็เพราะว่ามันมีเรา เรายึดเรา นี่ภรรยาเรา นี่ก็เราอีก นี่ก็ลูกเรา ก็เราอีก นี่บ้านเรา เห็นไหมมันมีเราตลอด เพราะจริงๆแล้วมันยึดตัวเรา ทีนี้สิ่งที่จิตไปยึดเข้าล้วนแต่เป็นของแปรปรวนตลอดเวลา ร่างกายเรานี้ก็เป็นของแปรปรวน ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจก็เป็นของแปรปรวน ความสุขก็เป็นของแปรปรวน ความทุกข์ก็เป็นของที่แปรปรวน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนตลอดเวลา เราไปยึดถือสิ่งที่แปรปรวนนั้น เราฝากชีวิตจิตใจไว้กับสิ่งที่แปรปรวนนั้น มันฝากไม่ได้จริงๆนะ สุดท้ายก็ผิดหวัง ยึดไม่ได้จริง ยึดไว้แล้วเอาไม่ได้ ไม่เป็นเจ้าของที่แท้จริง ตราบใดที่เรายังยึดถืออยู่ ความสุขของเรายังอาศัยคนอื่น อิงอาศัยสิ่งอื่นอยู่ หรือกระทั่งความสุขก็ยังต้องยึดถือว่าร่างกายนี้ต้องแข็งแรง ต้องเป็นหนุ่มเป็นสาว จิตใจนี้ก็ต้องมีอารมณ์ที่มีความสุขอะไรอย่างนี้ ถ้าเรายังยึดอย่างนี้อยู่ เราต้องเจอความผิดหวังอย่างแน่นอน พระอรหันต์ไม่ใช่ฝึกจิตจนสงบ แต่ฝึกจิตจนฉลาด จิตใจที่รู้ความจริงของรูปนาม กายใจ ก็จะรู้ความจริงของโลก จิตใจที่ไม่ยึดถือรูปนามกายใจ จะไม่ยึดถือสิ่งใดในโลก เมื่อไม่ได้ยึดถือสิ่งต่างๆ เมื่อสิ่งต่างๆแปรปรวนไป จิตใจจะไม่ทุกข์ ร่างกายจะแก่ จิตใจไม่ได้ยึดร่างกาย จิตใจก็ไม่ทุกข์ ร่างกายถึงจะเจ็บป่วย จิตใจไม่ได้ยึดร่างกาย จิตใจก็ไม่ทุกข์ ถึงร่างกายจะตายไป จิตใจก็ไม่ได้ยึดร่างกาย จิตใจก็ไม่ทุกข์นั่นเอง อารมณ์ของความสุขอารมณ์ของความทุกข์ทั้งหลายนั้นที่ผ่านเข้ามาในจิตใจ ถ้าจิตใจเห็นความจริงมีปัญญารู้ว่าความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงทุกอย่างก็เป็นของชั่วครั้งชั่วคราวมาแล้วก็ไปทั้งสิ้น เวลาความสุขมาจิตใจก็ไม่หลงลำพองเพราะรู้ว่าไม่นานมันก็จะจากไป เมื่อความสุขมันจากไปแล้วจิตใจก็ไม่อาลัยอาวรณ์ เพราะรู้ว่าความสุขก็ทำหน้าที่ของความสุขเสร็จแล้ว ตอนนี้เขาหมดหน้าที่แล้วถึงวาระที่เขาจะดับไป เมื่อเวลาความสุขไม่มาก็ไม่โหยหาอยากได้ แม้กระทั่งอยากได้ความสุขจิตใจก็มีความทุกข์เรียบร้อยไปแล้ว อยากได้ความสุขก็ทุกข์เลยนั่นเอง ฉะนั้นความอยากเกิดทีไรความทุกข์ทางใจก็เกิดทุกที ถ้าจิตใจฉลาดแล้วมันก็หมดความอยากรู้ว่าความสุขเป็นของแปรปรวนเป็นของชั่วครั้งชั่วคราวไม่มีก็ไม่ได้หิวเพราะว่ารู้ว่าถึงได้มามันก็อยู่ชั่วครั้งชั่วคราว อยู่แล้วก็ไม่ได้ อยากให้มันอยู่ตลอดเพราะรู้ว่ามันของอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวอยู่แล้วมันดับไปก็ไม่เสียดายไม่เสียใจเพราะรู้ว่ามันของชั่วคราวใจจะเข้าสู่ความสงบสุขที่แท้จริง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพ้นขึ้นมาเป็นพระองค์แรกท่านก็หันมามองพวกเราประทานธรรมะไว้ให้พวกเราได้เดินตาม เพื่อเราจะได้พ้นตามท่านไป การปฏิบัติธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้เพื่อให้เรานั้นพ้นขึ้นมา ก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญานี่แหละ ศีลนั้นจำเป็นตั้งใจรักษาศีลง่ายๆอย่าเบียดเบียนตัวเองอย่าเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นด้วยทางกายทางวาจาเบียดเบียนตัวเองคือเบียดเบียนสติปัญญาของตัวเอง ศีลห้าข้อก็มุ่งมาที่ความไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองถ้าเราไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองแล้ว เราได้อะไร เราได้ความสงบได้ความสุข อย่างคนที่มีความรักความเมตตาคนอื่นจิตใจร่มเย็นเป็นสุขแต่คนที่อาฆาตพยาบาทมุ่งทำร้ายคนอื่นไม่มีความสุขเลย ฉะนั้น ทีแรกเราตั้งใจเราไม่ทำสิ่งที่จะเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเอง ฝึกไปเรื่อยๆจิตใจมันก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นสุดท้ายใจมันก็จะสูงขึ้นนอกจากจะไม่ทำชั่ว ความดีในใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างไม่ทำร้ายคนอื่นนานๆไปความเมตตากรุณาก็เกิดขึ้นในใจเรา บางทีความอยากทำร้ายคนอื่นให้ตายจากไปเลย ความโกรธมันก็ดูไปดูไป มันก็เป็นสิ่งที่น่าสงสารเหมือนกันเป็นความทุกข์ของมันเหมือนกันความเมตตามันก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จะเกิดขึ้นมาใจจะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างเราไม่ขโมยสิ่งของของคนอื่น เราสงสารเขากลัวเขาลำบาก ไปดูคนที่เขาลำบากนั้นแต่เรานั้นมีกินมีเกินแต่เขาไม่มีเราก็แบ่งปันให้เขาได้เรารู้จักการให้ทาน การรักษาศีลถ้าเราฝึกของเราไปเรื่อยๆ นอกจากจะได้ศีลแล้วเราจะได้ธรรมะด้วยได้ความดีความงามขึ้นมาในใจด้วย อย่างที่เราซื่อสัตย์ในคู่ครองของเราจิตใจก็จะไม่เร่าร้อน ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ในคู่ครองของเราจิตใจก็จะเร่าร้อน ฉะนั้นเราซื่อสัตย์ในคู่ครองของเรา มันฝึกใจให้สันโดษพอใจในสิ่งที่เรามีค่อยๆเป็นการฝึกตัวเองไปในตัว หรือเราไม่โกหกหลอกลวงคนอื่น ต่อไปทุกคำพูดของเรานั้นมันเป็นสัจจะขึ้นมา มีศีลก็จะมีธรรมะขึ้นมา เราไม่ขี้เหล้าเมายาพยายามฝึกตัวตนเองไปเรื่อยๆต่อไปสิ่งที่ได้มาคือสติสัมปชัญญะค่อยๆฝึกตัวเองไป มีศีลจะดีงามใจที่ดีใจที่งามนั้นมันจะร่มเย็นเป็นสุขสงบง่ายทำสมาธิก็ง่าย จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันความแก่ความชรารออยู่ข้างหน้าหนีไม่ได้เราพร้อมที่จะมีชีวิตตอนแก่ชราหรือยังต้องมีความสุขให้ได้ที่จริงแล้วถ้าเรารู้จักดำรงชีวิตตอนเป็นเด็กๆก็มีความสุขเป็นหนุ่มสาวก็มีความสุขกลางคนหรือแก่ชราก็มีความสุขได้ แต่คนเราไม่ค่อยมีโอกาสไม่ค่อยมีความสุข ตอนเด็กๆนั้นร่างกายแข็งแรงเวลาก็ยังเยอะมากมายไม่ต้องหัวปักหัวปั๊มทำมาหากินไม่มีเงินที่จะช่วยตัวเองเลี้ยงตัวเองไม่ได้มีความสุขไม่เต็มที่ พอตอนหนุ่มสาวร่างกายยังแข็งแรงเงินก็มีทำงานได้ด้วยตัวเองแต่ไม่มีเวลา เอาเวลาไปทำมาหากินกันหมด พอตอนแก่ชราไม่ได้ทำอะไรเวลาก็มีบางคนเก็บเงินไว้นานเงินก็มีแต่ไม่แข็งแรงไม่มีเรี่ยวมีแรง ชีวิตทุกชั้นของวัยนั้นแต่ละชั้นแต่ละช่วงมีปัญหาทั้งสิ้น เราคาดหวังว่าเราผ่านตรงนี้ไปแล้ว แล้วเราจะมีความสุข อย่างตอนอยู่เป็นเด็กๆเราหวังว่าเดี๋ยวเราทำมาหากินเลี้ยงชีวิตตัวเองได้เราจะสบายแล้ว มีอิสระทำอะไรก็ได้ก็ทำไม่ได้อีกเด็กๆไม่มีความสุขไม่พอใจปัจจุบัน ตอนเป็นเด็กรู้สึกมีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายไม่พอใจ อยากเป็นอย่างอื่นก็เลยไม่มีความสุข พอถึงในวัยทำงานไม่ได้พอใจเหมือนกันในวัยหนุ่มสาวก็ไม่พอใจ คิดแต่ฝันเฟื่องไปอนาคตบ้างไปอะไรต่อมีอะไรบ้างไม่มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน เมื่อแก่ชราแล้วก็คิดถึงอดีตถึงจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันไม่มีความสุขแล้วมีแต่ความทุกข์คิดถึงอนาคตยิ่งแย่ใหญ่ ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ถ้าเราสามารถฝึกจิตฝึกใจจนเรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้ ชีวิตของเราก็มีคุณค่าสมบูรณ์แบบ ธรรมะนี้สอนให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้ไม่ใช่ความสุขอยู่ในอนาคตเหมือนเด็กเหมือนคนหนุ่มสาว ไม่ใช่ความสุขอยู่ในอดีตเหมือนคนแก่ชรา แต่ความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจไม่มีความหิวโหยใจจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้ ใจไม่มีความสุขเพราะว่ามันหิว หิวอนาคตหิวอดีตอย่างนี้มันไม่อยู่กับปัจจุบันฉะนั้นเรามาฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้เสียเถิด ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ